เข้าสวนหาดูผักจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มันมีอะไรพอจะเป็นตาน่าทำอะไรได้เบิ่งน้อ แหม แตงกวาของป้า kwang ค่ะ ดกแท้ๆ แตงกวาชนิดนี้เป็นแตงกวาพันธุ์ของสวีเดนเนาะค่ะเนาะ มันจะมีหนามจ้ะพี่น้อง เวลาจับเวลาสัมผัสมันสิสากๆ มือจ้ะ ดกดกพี่น้องเอ้ย มีทั้งลูกน้อยลูกใหญ่ดูทั่วแกเอ้ย ดินตรงนี้ดีหลายพี่น้อง ทำค้างให้มันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ลูกน้อยๆ กำลังออกมาเต็มเลย เอ๊ะ เดี๋ยวป้า kwang จะเก็บไปดองค่ะ ไปทำดองแตงกวาคือจะอร่อยพี่น้อง รอบนี้ป้า kwang จะเก็บลูกน้อยๆ ค่ะ ลูกน้อยๆ แตงกวานี่ดองอร่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มันอ่อน เม็ดมันก็แทบจะไม่มี นี่ค่ะ ลูกประมาณนี้คือจะอร่อยเนาะจ้ะเนาะ เมื่อ 5-6 วันที่แล้วป้า kwang ก็ดองค่ะ แต่ดองลูกใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าป้า kwang จะทำวิธีการดองแตงกวาให้ดูกันเด้อค่ะเด้อ ดองแตงกวานี่ ฝรั่งเขาชอบกินนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ รสชาติของฝรั่งก็จะอีกอย่างหนึ่ง รสชาติที่ป้า kwang จะดองก็จะอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้คือสิทำไม่ทันดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ป้า kwang ก็จะเก็บแตงกวาให้ดู แล้วก็มาดูหน้าตาของแตงกวาฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นหนามๆ สากๆ มือพี่น้อง แตงกวาชนิดนี้เขาชอบดองแล้วก็ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ฝรั่ง แต่ว่ามันเยอะเกินมันก็กินไม่ทันพี่น้องเอ้ย เราต้องดองกินนะคะ ดองแล้วก็เก็บไว้กินได้เป็นปีคือกันแหละพี่น้องเอ้ย แตงกวาดองนี่มันต้องใส่ดอกผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ มันสิหอมพี่น้อง ดอกผักชีลาวป้า kwang หลายๆ นะ ปลูกเอาไว้ต้มกุ้งจ้ะ กินก็ไม่หมดจักทีพี่น้องเอ้ย ใส่ดอกอันนี้ลงไปนี่มันหอมคักเนาะค่ะ นี่นะสวนผักของป้า kwang ก็ค่อยๆ ร่อยหรอแล้ว เดือนหน้านี่อากาศมันจะเย็นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ดินก็เริ่มเย็นแล้ว ผักก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะเป็นพริกไทยค่ะ ไม่ค่อยดกดอกพี่น้องเอ้ย ก็แค่เล็มกินอย่างนี้นะคะ ไม่ทันได้สุก ไม่ทันได้ลูกแดงดอกพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดอร่อยดีแท้ๆ ป้า kwang มาเล็มกิน กินว่าจิหมดต้นแล้วพี่น้อง มันหากินยากค่ะ พริกสดๆ พริกไทยของเองเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้จะเป็นลูกแบบกลมๆ มันจิว่าเป็นพริกขี้หนู มันก็ไม่เชิงว่าพริกขี้หนูเนาะจ้ะเนาะ มันกลมๆ ขรอแคแร แต่ว่ามันเผ็ดดีแท้ๆ นี่เด้อ ป้า kwang ก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ